เม้าท์มอยหัวหิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอมค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mouse มอยหัวหินค่ะทางช่อง
เมาส์มอยหัวหินค่ะ
22 GTV ของเรานั่นเองนะคะ กับเฟิร์นค่ะ
ค่ะแอมค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นประจำเช่นเคยนะคะ ที่เราจะนำข่าวสารสาระดีๆนะคะมาฝากทุกท่านวันนี้ตื่นเต้น
อ้าวตื่นเต้นทำไมเพราะว่า
นะคะเพราะว่า เรามาถ่ายนอกสถานที่อะไรอย่างนี้
อ่า
นะคะ แล้วก็แบบว่าสวยมากเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่ใครก็ตามนะคะ
ค่ะ
ที่เดินทางมาเที่ยวหัวหินชะอำเนี่ยคือจะต้องแวะมาแน่นอน
จะต้องแวะ
และที่นี่คือ
ใช่ค่ะ
The Venezia นั่นเองนะคะ
อิตาลีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะประหนึ่งว่ามาอิตาลีกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
ด้วยการตกแต่งนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว มุมต่างๆนะคะ ให้ดูเหมือนเรากำลังอยู่ในอิตาลีหรือยุโรปนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เรามีเรือกอนโดล่าจำลองนะคะ ประหนึ่งว่าเรากำลัง
แต่นั่งได้นะ จำลองแต่นั่งได้
นั่งได้ด้วยจำลองมีคนพายให้ด้วยนะคะ เหมือนอยู่เวนิสกันเลยทีเดียวถ่ายรูปนี่คิดว่าอยู่เวนิสกันเลย
ค่ะ ใช่
นะคะอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นออกมาข้างนอกตื่นเต้นนะคะและ
วันนี้สวยนะมีหมวก
เอานี้นิดนึงนิดนึงให้เข้ากับบรรยากาศเพราะช่วงนี้ก็จะแบบว่า
อ่า แต่ไม่มีเพลงนะ
Merry Christmas แล้วอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะก็คือร้าน
ค่ะใช่แล้ว
Baker and Bridge นั่นเองนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ
ค่ะ คอรักกาแฟนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะชาวคอกาแฟทั้งหลาย รวมไปถึงเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ไอศครีมนะคะ อาหารทานเล่นนะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบเฮ้ยเดินเล่นเหนื่อยแล้วก็เข้ามาพักผ่อนกันที่นี่แล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ด้านในเวเนเซียนั่นเองค่ะ
อ่ะ ค่ะ
มาถึง
อันแรกกันเลยดีกว่า
อย่างแรกที่เราจะต้องนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เช่นเคยออกมาข้างนอกเราก็ไม่พลาดที่จะนำดวงมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ราศีเมษกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 เมษายนนะคะถึง 14 พฤษภาคมค่ะ การงานเริ่มต้นเดือนใหม่เนี่ยควรระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพของตัวเองนะคะ เหตุจากลูกน้องบริวารค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ตรงเนี้ยข้อผิดพลาดตรงเนี้ยอาจจะทำให้การเงินของเราเนี่ยรั่วไหลได้นะคะ
อืม
ส่วนการงานนะคะก็จะมี
อืม
ได้ลาภผลนะคะประโยชน์จากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะ ช่วงปลายปีเนาะแล้วก็ติดต่อสัมพันธ์กับหุ้นส่วนคู่ค้าสัญญาค่อนข้างดีค่ะ
อ่ะ
ส่วนความรักนะคะก็เข้าสังคมนะคะสังสรรค์กับมิตรสหายมากยิ่งขึ้นนะคะ คนโสดก็จะได้พบหาคนถูกใจงานเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะได้เจอกันในช่วงนี้แหละค่ะ
ค่ะมาที่ของแอมกันบ้างค่ะ ราศีพฤษภค่ะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันที่
ค่ะ
15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะการเงินนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ต้องยิ่งขยันค่ะ ถึงจะได้มาก
อื ม
ส่วนการงานค่ะ ยึดตามเขาเรียกว่ายึดมั่นคำสัญญานะคะ อยู่ในกรอบระเบียบนะคะกฎกติกาถึงจะทำให้การเจรจาต่อรองกับหุ้นค้า
อืม จ้ะ
หุ้นส่วนผู้ค้า
ค่ะคู่ค้า
ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะส่วนความรักค่ะเป็นโอกาสเลยที่จะพบรักแท้
จ้ะ ค่ะ รักแท้ดูแลได้ก็งานนี้แหละนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอามาถึงราศีเมถุนกันบ้างค่ะผู้ที่เกิดวันที่
ค่ะ
15 มิถุนายนนะคะถึง 14 กรกฎาคมค่ะการเงินนะคะมีรายจ่ายนะคะแล้วก็รายได้หมุนเวียนได้ดีนะคะพอๆกันนะคะไม่ติดขัดไม่ขัดสนอะไรนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีโชคมีลาภจากการเดินทางนั่นเองนะคะการลงทุนการงานการเริ่มต้นเดือนใหม่มีการลงทุนเริ่มกิจการหรืองานใหม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะเริ่มอะไรก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ
อืม
สะดวกทั้งเงินสะดวกทั้งเขาเรียกว่าอะไรสะดวกทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็รุ่งเรืองดีนะคะความรักนะคะอยู่ในระยะของการเดินทางการเดินทางฉันและเธออะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนะคะอาจจะต้องเดินทางนะคะที่มีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับคู่รักอะค่ะ
เวลา อืม ค่ะ อ่า อืมไปเที่ยวด้วยกันเงี้ยเหรอ
อาจจะต้องไปด้วยกันใช่นะคะหรืออาจจะต้องต่างคนต่างเดินทางแต่ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์จืดจางลงนะคะอาจจะทำให้
ต่างไป อืมยิ่งห่างยิ่งคิดถึง
รัก ถูกต้องหรือแม้ก็ยิ่งใกล้ก็ยิ่งคิดถึงนั่นเองนะคะไม่เบื่อกันเลยนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์รักนะคะรื่นรม
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ค่ะ
พิรมแบบว่ามีความสุขมาก
น่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะมาถึงกิจกรรมหัวหินกันบ้างค่ะ
จ้ะ
ค่ะผู้ว่าประจวบนะคะได้นำหัวหน้าส่วนราชการค่ะและนักปั่นจักรยานนะคะจำนวน
จ้ะ
4,000 กว่าคนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ โอเค
ระยะทาง 29 กิโลเมตรค่ะโดยมีเครื่องบิน
อืม
Peacemaker ค่ะจำนวน 2 ลำ
อืม
เครื่องบิน Peacemaker นะไม่ใช่นักร้องนะคะ
ไม่ใช่นักร้องค่ะเครื่องบินค่ะ
ซึ่งเป็นฝูงบินนะคะสุดท้ายของโลกค่ะประจำการที่กองบิน 5 ค่ะ
ค่ะ
พร้อมนำธงชาติไทยผืนใหญ่นะคะและป้ายข้อความนะคะทรงพระเจริญนะคะยิ่งยืนนานตลอดขบวนปั่นจักรยานเลย
คือจะบอกว่า พี่เห็น
จริงเหรอ
เพราะพี่กลับไปบ้านมาพอดี
เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะช่วงบ่ายๆนั่นเองนะคะบินแบบว่าสวยมาก
อ่ะ เราไม่เห็นนะอ๋อไม่ได้ไปไงมันอยู่ไปทางประจวบใช่ไหม
ถ่ายรูปไม่ทัน ใช่ค่ะถ่ายรูปไม่ทันแต่จะบอกว่าสวยมากและงานใหญ่มากพี่ไปอยู่ตอนที่เขากำลังแบบเริ่มพิธีเปิดกำลังจะปล่อยขบวนคือคนเยอะมาก
อืม นะ
ใช่แล้วก็แบบว่า
แต่ดูในทีวีเยอะมาก
ใช่แล้วก็แบบว่าแบบตอนที่เครื่องบินบินผ่านอะที่มีธงอะ
อ่ะ
อลังการงานสร้างมากจริงใช่แล้วผ่านแบบหน้าไปใช่ไหมคะวนไปวนมาแล้วก็ไปผ่านตรงคำว่าเมืองสามอ่าว
คือมองเห็นชัดเลยใช่ปะ อื
โอ้ยคือเลิศอะจริงๆนะคะอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะเอามาถึงกิจกรรมหัวหินของพี่กันบ้างค่ะเมื่อวันที่
ม ค่ะ ค่ะ
9 ธันวาคมนะคะเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะคุณนพพรวุฒิกุลค่ะนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะเป็นประธานในการประชุมนะคะเตรียมงานหัวหินรวมใจปั่นไปบ้านพ่อนั่นเองนะคะครั้งที่ 2ค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ ค่ะ
88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะโดยมีนายมนตรีชูผู้นะคะรองนายกเทศมนตรีนายจิรวัฒน์พรามณีรองปลัดเทศบาลพร้อมเจ้าหน้าที่และนายจรินทร์สุขสวัสดิ์ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยงานและสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องนะคะอาทิสภ.หัวหิน
ค่ะ
โรงเรียนนายสิบทหารบกชมรมจักรยานโรงแรมต่างๆในพื้นที่เมืองหัวหินนะคะ แล้วก็ โชว์รูมรถ MG นะคะแล้วก็ชมรมถ่ายภาพหัวหิน
ค่ะ
ร่วมประชุมณห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหินนั่นเองค่ะโดยมีการกำหนดในการจัดกิจกรรมนะคะในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
6 นาฬิกานั่นเองนะคะบริเวณหน้าศูนย์การค้า Market Village ค่ะโดยมีเส้นทางการปั่นจักรยานนะคะจากศูนย์การค้า Market Village นะคะไปตามถนนเพชรเกษมค่ะยูเทิร์นหน้าวังไกลกังวลนะคะลงใต้นะคะมุ่งสู่อุทยานราชภัฏค่ะเพื่อประกอบพิธีถวายราชสักการะนะคะขบวนจักรยานร่วมแปรอักษร
ค่ะ อืม
สวยมากตามภาพเลยนะคะบริเวณลานด้านหน้าสมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามประเทศนะคะทั้ง
ค่ะ
7 พระองค์ค่ะจากนั้นนะคะปั่นกลับมายังศูนย์การค้า Market Village นะคะทำพิธีมอบเหรียญที่ระลึกนะคะรวมระยะทางการปั่นทั้งสิ้น 23 กิโลเมตรค่ะโดยมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมทั้งหมด
ค่ะ
1,500 คนค่ะ
อันนี้คือคนในครอบครัวแอมก็ไปปั่นด้วยได้ไปร่วมด้วย
ใช่แล้วนะคะก็คือเป้าหมายอยู่ที่ 1,500 คนเนาะวันจริงนี่ก็เยอะเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันใช่ค่ะ
น่าจะเกินอ่ะ อ่าได้ค่ะ
ค่ะยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะสำหรับเบรกแรกของรายการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน
รู้จักร้านขายยาเจี้ยนตึงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ซื้อยาคุณแม่ก็จะพามาซื้อที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มียาแผนปัจจุบันครบครัน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลามาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านขายยาแผนปัจจุบันที่คุณไว้วางใจ จากรุ่นสู่รุ่น หน้าตลาดฉัตรไชย ถนนเพชรเกษม ร้านขายยาจี้อันตึ๊ง
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็มาถึงกิจกรรมบันเทิงใจกันบ้างนะคะ
ลาลา
ค่ะเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะงานเขาได้มีงานสืบสานวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนอำเภอหัวหินค่ะเทิดไทยองค์ราชันค่ะครั้งที่ 11 ของสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินของเรานะคะที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชรค่ะ
ค่ะ อือฮึ จ้ะ อืมค่ะ จ้ะ ค่ะ
พบกับการแสดงซึ่งมีการแสดงจากนักเรียนนะคะมากมายหลายสิบชุดเลยนะคะซึ่งงานเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่
อือฮึ อือฮึ
18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
งานนี้เขามีถึงวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเอง
อ๋อนะคะก็เป็นข่าวที่เรามาฝากกันบางคนบอกว่าอ้าว
ใช่ แต่มีรูปเยอะแยะเลยนะเนี่ยมีการแสดงของน้องๆเต็มเลย
มีหรือเปล่า ใช่บางคนก็ไปร่วมมาบางคนก็ไม่ได้ไปนะคะแต่ไม่เป็นไรกิจกรรมดีๆอย่างนี้จัดขึ้นทุกปีแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะพลาดแล้วก็รอปีหน้าได้นะคะแต่ในระหว่าง
จริงๆก็ลองงานอื่นไปเรื่อยๆก็ได้
ถูกต้องระหว่างปีนี้มีงานตลอดนะคะที่นี่
มีเยอะแยะ ใช่ค่ะ
มาถึงงานที่ทุกจังหวัดรอคอยงานกาชาดนั่นเองนะคะและแล้วนะคะหัวหินก็มาถึงแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กาชาดหัวหินครั้งที่ 18 ค่ะที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่นั่นเองนะคะมีผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นประธานเปิดงานไปแล้วนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
มีการจัดขึ้นอย่างที่เห็นกันนั่นเองนะคะ
อ่ะ
ก็กิจกรรมออกร้านนะคะ มากมายนะคะป้าเป่าป้าปง กิจกรรมเกมหนุกหนาน
เยอะแยะ
นะคะอาหารเครื่องเล่นเด็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะพืชพลาดไม่ได้คือของกินนั่นเองนะคะหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ที่พลาดไม่ได้ก็ของกินนั่นเอง <laughs> อ่า ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีการแสดงนะคะ จากศิลปินมากมายนะคะ มีการจับรางวัลของสลากกาชาดนะคะเพื่อการกุศลค่ะรำวงย้อนยุคนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมพื้นบ้านเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นที่นิยมกันเลยทีเดียว
ค่ะ อ่ะ
นะคะ แล้วก็สินค้าราคาถูกค่ะ ซึ่งงานก็มีจนถึงเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะสำหรับงานกาชาดหัวหินค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันอีกแล้วนะคะ
ต่อไปพี่
วันนี้นะคะไม่พลาดกันเลยทีเดียวนะรายการเราค่อนข้างหลากหลายค่ะ ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งข้างในมั่งข้างนอกมั่งไปเรื่อยเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะน้องเบลนะคะ
ไปหมดหรือยังก็ไม่รู้เนาะอ่า
คนสวยของเรานะคะ จะพาไปบ้านใครไปทำอะไรยังไงไปทักทายใคร
ค่ะ
สมาชิกท่านไหนนะคะ ก็ไปพร้อมน้องเบลเลยแล้วกันนะคะ กับ เม้าท์มอย Happy Surprise ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนะคะ แล้ววันนี้ก็มาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ กับช่วงเมาท์มอย Happy Surprise นะคะ กับวันนี้ค่ะธีมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นซานตี้สาวสวยนะคะ แล้วก็เราจะมาตามหาผู้โชคดีสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ที่กำลังเปิดช่อง 22 รายการข่าวท้องถิ่นอยู่นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ที่ถนนเลียบทางรถไฟนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้โชคดีที่กำลังเปิดช่อง 22 อยู่นั้นนะคะ วันนี้ต้องติดตามชมกันเลย วันนี้มาช้อปปิ้งที่ร้านเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสวยจังเลยอ่ะ แล้วก็มาแบบมาตามหาผู้โชคดีด้วยนะคะ แล้วก็นั่นไงเขากำลังเปิดอยู่พอดีเลยนะคะ ช่อง 22 รายการของถิ่น เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่าค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะนะคะ รู้ตัวไหมว่าเป็นผู้โชคดีอยู่นะคะ วันนี้เราจะมามอบของรางวัลให้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอสัมภาษณ์นิดนึงชื่อแนนใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะว่าเป็นสมาชิกของเรากี่ปีแล้วคะ
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ชอบดูช่องไหนรายการไหนเป็นพิเศษคะ
ช่อง 22อะค่ะ รายการข่าวท้องถิ่นนะคะ
นั่นแน่นะคะแบบว่าสวยขนาดนี้แล้วก็เป็นคนทันสมัยด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้แนนค่ะฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกติดที่อันตึงเคเบิลทีวีคะ
ก็เป็นเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ จะเรียกใช้ง่ายได้ตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะนะคะบริการดีแบบนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีของรางวัลมามอบให้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอถามคำถามนิดนึงนะคะว่าทราบไหมคะว่าสมาชิกรายปีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่เอ่ย
2,500ค่ะ
2,500แน่ใจนะ
ค่ะ
แน่ใจค่ะนั้นก็ถูกต้อ งค่ะของรางวัลมาเลยว้าวอันนี้นะคะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสด้วยเป็นในตัวเลยค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็มอบของรางวัลไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมสัปดาห์หน้านะคะผู้โชคดีนะคะจะเป็นใครต้องติดตามชมกันด้วยนะคะแต่ว่าใครที่บอกว่าอยากจะได้ของรางวัลดีๆแบบนี้ค่ะเปิดช่อง 22 รายการข่าวท้องถิ่นรอเลยนะเดี๋ยวซานตี้สุดสวยนี่จะไปหาถึงบ้านเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นมากกว่าการดูทีวีเพราะคุณคือครอบครัวเด็กเราเจียวตึงเคเบิลทีวี เย้ ค่ะนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอมอบช่วงนะคะให้กับพิธีกรทั้งสองสาวสวยเลยในห้องส่งนะคะไปเลยค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน
มาแล้วมาแล้ว High Internet GTV Cable พบกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ส่งตรงถึงบ้านลูกค้า ราคาเริ่มต้น 590 บาท ความเร็วอินเทอร์เน็ต 15 เมกะไบต์ และแพ็กเกจคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แค่จ่าย 790 บาท ได้ทั้งความเร็วเน็ต 15 เมกะไบต์ และรายการช่องทีวีเกือบ 200 ช่อง ช้าไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีค่าบริการราย 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน และ 12 เดือน ฟรีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะ จากกระแสผู้ใช้จริงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เน็ตแรง ความเร็วคงที่สม่ำเสมอ และวันนี้สำหรับสมาชิกเคเบิลติดตั้งเน็ตวันนี้ลด 100 บาททันที ประหยัดไปปีละ 1,200 บาทเลยนะ แค่นี้ยังไม่พอยังมีฟรีค่าบริการ ค่าแรงติดตั้ง ค่า mini node ค่าแรกเข้า และ ONU Wi-Fi ฟรีแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจาก GTV Cable หัวหินเท่านั้น
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะของแอมค่ะ เป็นงานเกี่ยวกับกีฬาค่ะพี่คะ
อือฮึ
เป็น Tennis World นั่นเองนะคะ
World Thailand Championships นั่นเอง
ใช่ค่ะ หัวส่งท้ายปี World Tennis Thailand Championship 2016 นะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
กับปรากฏการณ์การแข่งขันเทนนิสแมตช์พิเศษนะคะ หัวหิน World Tennis ค่ะ Invitation
ค่ะ ว้าว จ้ะ
2016 นะคะ ที่เมืองตากอากาศหัวหินบ้านเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ซึ่งได้รับการยืนยันว่าจะมีคู่นักหวดหญิงชื่อดังระดับโลกมาร่วมด้วย
ว้าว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 
รายการนี้นะคะเขาจัดขึ้นวันที่ 31 ธันวาคมค่ะ
วันสิ้นปีนะคะจนถึง
ถึง 1 มกราคมนั่นเองนะคะ
นั่นเอง
ค่ะที่สนามเซ็นทรัลคลับหัวหินค่ะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่า Centennial Club คืออะไร
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยอยู่แถวเขาเรียกหัวนาค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็ หัวนานะคะคอนโดตรงบริเวณนั้นนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
สนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ และซื้อบัตรได้ที่เซ็นทรัลคลับหัวหินนะคะ โทรตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ 032 ค่ะ 909 633 และเอเจนซี่นะคะ กรุงเทพโทร 0943874002 ค่ะ
ค่ะก็ Centennial Club นะคะเป็น sport club นะคะ
ค่ะ
ขนาดใหญ่นะคะของหัวหินที่เพิ่งสร้างขึ้นนั่นเอง
ที่เพิ่งเกิดเลยนะ
ใช่แล้วนะคะเป็นเขาเรียกว่า sport club ครบวงจรนะคะยังไงสามารถไปเยี่ยมชมและอย่าลืมนะคะแมตช์หยุดโลกนะคะที่หัวหินของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ของพี่กันบ้างนะคะก็ยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์ค่ะชวนเพื่อนๆที่มาที่เลย
ที่ไหนคะ
The Venetian นั่นเองนะคะมาแวะถ่ายรูปนะคะ
อ๋อค่ะ
Light Garden นะคะอย่างนี้เราเก็บภาพมาฝากกันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะย้ำเลยว่าจะได้ร่วมถ่ายรายการขอโทษค่ะร่วมถ่ายภาพฟรีนะคะโดย รับสิทธิพิเศษนะคะก็คือเป็นบัตรนะคะเข้า The Venezia ฟรีนะคะตลอดปี
ค่ะ
2559 นั่นเองนะคะก็เพียงคุณยืนยันด้วยบัตรประชาชนว่า
อืม ว่าเป็นคนที่
คุณมีทะเบียนบ้านภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะคุณก็จะได้เข้ามาถ่ายรูปที่โซนนี้ฟรีกันเลยเดินเล่นก็คือบริเวณโซนแถวๆนี้นั่นเองนะคะฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเข้าแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ลุ้นของรับรางวัลพิเศษนั่นเองนะคะต้อนรับปีใหม่มากมายนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษมากมายนะคะซึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
ช่วงของรางวัลแล้วก็สิทธิพิเศษเนี่ยจะอยู่ในช่วง
เขาจะมีแจกใช่ไหม
ใช่ช่วงคริสต์มาสนะคะจนถึงวันที่ 2 มกราคมนั่นเองนะคะเวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะที่เดอะเวเนเซียคือถ้าช่วงวันที่
อ่ะ
25 ถึง 2 เนี่ยมากันเนี่ยจะมีช่วงของการแจกของรางวัลด้วย
อืมค่ะ
นะคะยังไงก็อย่าลืมมาลันลากันที่นี่นะคะไม่รู้จะไปไหนอะไรยังไงคริสต์มาสนี่ควรจะมานะมาถ่ายรูปกับไฟสวยๆนะคะ
เออ ไฟสวยมาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะที่ไม่ใช่ชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสามารถซื้อบัตรแบบ
ค่ะ
100 ก็สามารถเข้าชม
อืม
park ต่างๆนะคะแล้วก็ชม
ค่ะ
mini zoo ได้ด้วยนะคะแล้วก็เลือกซื้อคูปองรับประทานอาหารเนี่ย100 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็แทนส่วนบัตรเขาเรียกว่าอะไรบัตรทานอาหาร100
ค่ะ
บาทเนี่ยจะเป็นการแทนเขาเรียกว่าอะไรแทนค่าผ่านประตู 100 ไปเลยทีเดียวก็คือเท่ากับว่าทานอาหาร100ค่าผ่านประตูไม่ต้องจ่าย
ค่าเข้าได้ด้วยอ่า อ่า
หรือจ่ายค่าผ่านประตูทานอาหารฟรีเอามีค่าเท่ากันนะคะประมาณนั้นนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถทานอาหารได้เต็มมูลค่าเลยแล้วกันส่วนกรณีนักท่องเที่ยวนะคะจะเข้าถ่ายรูปโซนต่างๆนะคะแล้วก็ 3D บ้านกลับหัวมินิยุโรปนะคะหรือล่องเรือกอนโดล่าและอื่นๆนะคะสามารถ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
ซื้อแพ็กเกจคุ้มค่าราคาประหยัด
อะไรบ้างเอ่ยคะ
ช่วงนี้นะคะมีแพ็กเกจ A ค่ะ 180 บาท แถมคูปองอาหาร 50 บาท แพ็กเกจ B ค่ะ
ค่ะ
280 บาท แถมคูปองอาหาร 50 บาท แพ็กเกจ C นะคะ 480 บาท แถมคูปองอาหารและเครื่องดื่ม 100 บาทค่ะ
100 บาท โอ
เป็นไง คุ้มค่าอลังการงานสร้างที่เดอะเวเนเซียค่ะ
้ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปไหนกันคะพี่วันนี้
โอ้ยเดี๋ยวเราจะออกไปชุมชนข้างนอกอีกแล้ว แต่วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวให้เขาพาไปเองแล้วกันเนาะ
ถูกต้องนะคะให้คุณต้นน้ำพาไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ
กับเล่าข่าวชาวชุมชนค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงเล่าข่าวชาวชุมชน โดยต้นน้ำศรีสุดาอาจหาร วันนี้ต้นน้ำพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาที่งานกาชาดอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งนะคะเขาจัดขึ้นเป็นปีที่ 18 แล้วนะคะ ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะณสวนหลวงราชินี 19 ไร่ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเราตามมาชม พร้อมๆกันเลยนะคะ งานกาชาดหัวหินครั้งที่ 18 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-20 ธันวาคม 2558 ณ สวนหลวงราชินี 19 ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดงานวันแรก 10 ธันวาคม 2558 ดร.ทวี นริศสิริกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อหารายได้ไว้เป็นทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในโอกาสต่อไป พบกับการแสดงบนเวทีของศิลปินทุกค่ำคืน จับรางวัลสลากกาชาดเพื่อการกุศลรำวงย้อนยุค และสินค้าราคาถูกมากมาย ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะตอนนี้นะคะ จะมาสอบถามความรู้สึกนะคะ ของผู้ที่มาเที่ยวในงานว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ สวัสดีคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
สอบถามคุณพี่นิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ที่พรบัวงาม
ค่ะ คุณพี่เป็นคนหัวหินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนของ
อยู่บ่อฝ้ายค่ะ
อยู่บ่อฝ้ายใช่ไหมคะนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณพี่มาที่งานกาชาดมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็มีความยินดีนะคะก็รู้สึกยินดีแล้วมีความสุขได้ร่วมทำกุศลทำบุญกุศลค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณพี่มาเป็นประจำทุกปีเลยใช่ไหมคะมาทุกปีเลยนะคะ
มาทุกปีเลยค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้โอ้โหได้ ของรางวัลใหญ่ๆด้วย วันนี้ได้อะไรไปบ้างคะเนี่ย
วันนี้ก็ได้ทีวีนะคะ
ค่ะ
32 นิ้ว
32 นิ้วกันเลยทีเดียว โอ้โหนะคะ
ได้พัดลมด้วยนะคะ
ได้พัดลมเลยนะคะทั้ง
ซื้อบัตรแค่100 บาทเอง
นี่กะว่าจะไปเปิดร้านกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ <laughs> กะจะมาเหมาที่กาชาดแล้วไปเปิดร้านที่สำคัญเราได้ทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ทำบุญค่ะได้ทำบุญค่ะ
นะคะ นะคะ แล้วคุณพี่ซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย
เบ็ดเสร็จตอนนี้ก็แค่500 บาท
แค่500 บาท โอ้โห แต่ได้ของตั้งเยอะแยะเนาะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่านี่แหละค่ะเรียกว่าผลของการทำบุญที่เราได้มาช่วยทำบุญนะคะ ที่งานกาชาดอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะ ค่ะและนี่คือบรรยากาศภายในงานทั้งหมดวันนี้นะคะกับงานกาชาดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 18 นั่นเองนะคะบรรยากาศภายในงานวันนี้โหเรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะคะมีรางวัลใหญ่ๆออกกันมากมายกันเลยทีเดียวค่ะนะคะอย่างที่ท่านได้ชมกันไปแล้วนั่นเองนะคะก็อย่าลืมนะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวกันค่ะที่งานกาชาดอำเภอหัวหินนะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะสำหรับปีหน้าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ยังไงนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะขอขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะจากกาชาดอำเภอหัวหินนะคะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับพิธีกรสองสาวของเราที่ห้องส่งกันเลยนะคะ
เม้าท์มอยหัวหิน
เคเบิลหัวหินรับสมัครพนักงาน ธุรการ 2 อัตรา เงินเดือน 10,000 บาทขึ้นไป เพศหญิงอายุไม่เกิน 20-35 ปี ระดับ ปวช ถึง ปวส ขึ้นไป มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถทำงานล่วงเวลาได้ สนใจสามารถมาสมัครได้ด้วยตนเองที่เคเบิลหัวหิน
เม้าท์มอยหัวหิน
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณต้นน้ำมากนะคะที่พาเราไปร่วมงานกาชาดมาโหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องใช้เรื่องช็อปโอ้โหไม่ผิดหวังเลยนะคะ
โยโย่ ค่ะ ใช่แล้วนะคะไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะคะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุมชนไหนมีของดีมีงานดีมีงานเด็กคุณต้นน้ำพาไปแน่นอน
ใช่แล้วค่ะมาค่ะทริปสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะก็จะมีทริปสุขภาพมาช่วยดูแล
นะคะ ค่ะ จ้ะ หนาว
ตัวคุณเองนี่แหละ
ในช่วงหน้าหนาว สาวๆมักจะขาแตก
ใช่ค่ะเรามี7วิธี
ค่ะ
อันดับแรกค่ะอย่าทำให้ผิวแห้งนั่นก็คืออย่าอาบน้ำอุ่นเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่ชอบมากเลย
อาบ คือแบบยิ่งหนาวเรายิ่งอาบน้ำอุ่นใช่ไหมผิวมันแตก
ใช่ อ๋อมันจะแห้งมากนั่นเองนะคะค่ะ
ใช่ค่ะคืออาบน้ำให้มันอยู่ในอุณหภูมิใช่แล้วค่ะ2ค่ะเลือกแชมพูสระผมอ่อนๆค่ะและควรใช้
อุณหภูมิพอดี จ้ะ
conditioner ทุกครั้งหลังสระเพื่อปรับสภาพประจุไฟฟ้าในผมของเรา
ใช่ใช่เพราะว่ามักจะเกิดอาการเป็นรังแค
แบบเหมือนไฟช็อตแบบจิ๊ดอย่างนี้ป่ะ
แล้วก็หนังศีรษะแห้งแล้วก็ผมแห้งในช่วงหน้าหนาวนะคะค่ะ
ค่ะต่อค่ะทาวาสลีนที่มือเท้าริมฝีปากหรือว่าตรงที่แตกลาย
เอ้ยพี่ทาตลอดพี่ทาตลอด
เราหายไหมคะ
หายค่ะหาย
อ๋อหายนะคะ
แตกลายอะไรคะลายงา
แตกลายนี่ไม่น่าจะหายนะ แตกลายเป็นแผนที่อะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหมคะต่อมาค่ะใส่เสื้อผ้าปกปิดมิดชิดค่ะเพื่อลดการสัมผัสกับความแห้งเป็นการลดการเสียน้ำค่ะจากผิวหนังของเรา
จ้ะ อืม ใช่แล้วเราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วย
ใช่ค่ะ
ใครบอกว่าหน้าหนาว อากาศทำให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรชุ่มชื้นหรือว่าอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เราต้องดื่มน้ำเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็ดูดออกไปเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะต่อมาค่ะหลีกเลี่ยงแสงแดดลมแรงค่ะควรใช้โลชั่นครีมทาบำรุงด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าช่วงนี้นะคะหน้าหนาวแดดจะแรงกว่าเดิมด้วย
แล้วก็ร้อนมากด้วย
แล้วก็ที่สำคัญร้อนมากด้วยแล้วลมก็แรงอีกนะคะโอ้โห
ร้อนก็ร้อนมาก ใช่แล้วค่ะต่อมาค่ะการใช้ยาบางชนิดเช่นอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะเช่นยารักษาสิวถ้ามีโรคประจำตัวเช่นความดันไขมันและทานยาลดไขมันยาขับปัสสาวะเนี่ยก็จะทำให้ผิวแห้งมากขึ้นด้วยเช่นกัน
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ก็ยังไงให้ระมัดระวังต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันนะคะ
อันดับสุดท้ายเลยค่ะทานผักผลไม้ เยอะๆเลยแล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จะดีมาก
พวกกาแฟเหล้าอะไรเงี้ยบุหรี่ก็หยุดไปเถอะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้เขาเรียกว่าใครที่
ถือเป็นการเลิกไปในตัว
บางคนที่เขามีอาการแพ้แอลกอฮอล์เนี่ยแล้วอยู่ในช่วงของหน้าหนาวถ้าดื่มเข้าไปนี่ป่วยได้เลยนะคะหรือเป็นลักษณะที่ว่าจะแบบหนาวมากจะหนาวมากกว่าปกติ
ก็ต้องเขาจะกินมากเลยนะเพื่อให้ร่างกายมันอุ่นใช่ไหม
ใช่บางคนเขาไม่เข้าใจไงใช่ค่ะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะคะทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเครื่องแต่งกาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะผิวพรรณและอาหาร
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเอามาถึงคำคมของพี่กันบ้างนะคะ
ค่ะ
คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ The only man who never makes a mistake is the man who never does anything นะคะก็คือคุณไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ
อืม อือฮึ ไม่เคยทำเลย
มันก็เลยไม่ผิดเลยไง แต่
อ๋อ
คนทำมันต้องผิดบ้างเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะก็คำคม
อืม ค่ะ ลองผิดลองถูกอะเนาะ
ใช่แล้วนะคะคำคมจากคุณ Theodore Roosevelt นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
สถานที่นะคะ
สถานที่สวยๆแบบนี้นะคะที่ร้าน Baker and Bridge นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับคอกาแฟนะคะที่เข้ามาเที่ยวในเวเนเซียนะคะก็เข้ามาพักผ่อนทานอาหารเครื่องดื่มของทานเล่นเบเกอรี่ไอศครีม
อืม ค่ะ
toast หรือว่าอะไรก็แล้วแต่กันที่นี่ได้นะคะมุมถ่ายรูปสวยๆภายในร้านด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่รู้จะไปไหนอะ
นู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดอ่ะ ค่ะ ก็มาที่นี่แหละ
ก็มาที่นี่แหละนะคะแต่ที่สำคัญอะเดอะเวนิเซียนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่แน่นอน
อ่ะ
ทั้งชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวทั่วไปทั้งไทยและเทศจะต้องมาแวะกันนะคะกับสถานที่ท่องเที่ยวตกแต่งสไตล์ยุโรปอิตาลีแบบนี้นะคะมีเรือกอนโดล่าให้ล่องกันด้วยมีมุมถ่ายรูปสวยๆต่างๆมีสวนสัตว์มีเสื้อผ้ามีศูนย์ให้ช้อปปิ้งลดราคากันมากมายเลยของฝากมีหมดเลยนะคะกับ
ค่ะ อ่ะ เยอะแยะมาก ค่ะ
เดอะเวนิเซียหัวหินนั่นเองค่ะชะอำนะคะอยู่ติดกันปลายหัวหินต้นชะอำนะคะอยู่ริมถนนเพชรเกษมนั่นเองค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามีโปรโมชั่นด้วยอย่างที่บอกกันไปแจ้งกันไปนะคะก็ชาวเพชรบุรีชาวประจวบนะคะยื่นบัตรบอกรับรองว่าได้เข้าฟรีแน่นอนมาถ่ายรูปกันตรงนี้เดินเล่นกันแถวนี้นั่นเองนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปซื้อบัตร100นะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะทานอาหารได้ด้วย
อยู่ริมถนนเลยอ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่เดอะเวเนเซีย
ค่ะ
แล้วก็นะคะต้องขอขอบคุณเครื่องประดับ prop เราในวันนี้นะคะ
สวยไหม
ใส่แล้วหมวกซันต้ามีไฟวิบวับวิบวับวิบวับสวยๆแบบนี้ใช่เป็นซันตี้เลยนะคะเข้ากับช่วงคริสต์มาสของเราเนาะ
เป็นแซนตี้เลย อ่า ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หมวกสวยๆนะคะจากร้าน ไดโนเสาร์20 plus นั่นเองนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดนัดไดโนเสาร์หนูรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ชาวหัวหินรู้จักแน่นอน เพราะว่าตลาดนัดนี้เปิดทุกวัน
ค่ะ
ของกินเยอะมากอร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญร้านนี้นะคะ อยู่ตรงตึกแถวสูงๆ ด้านหน้าเลยเห็นเด่นเป็นสง่าเลยว่าไดโนเสาร์20 plus
ค่ะ
นั่นเองนะคะ แล้วก็ภายในร้านนะคะ ก็จำหน่ายข้าวของเครื่องใช้มากมายค่ะ อุปโภคบริโภคนะคะ รวมไปถึงของตกแต่งนะคะ ในราคาที่ถูกมากๆใช่แล้วนะคะ
ถูกมากๆ 20 plus นั่นเอง
20 plus นั่นเองนะคะแล้วช่วงนี้ใครหาของตกแต่งปีใหม่คริสต์มาสอยู่นะ
ค่ะ
ไปที่ร้านนี้เลยนะคะ เพียบค่ะ
ค่ะ
ราคาไม่แพงเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราและพี่ๆทีมงานนะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางเทศบาลเมืองหัวหินและหนังสือพิมพ์หัวหินสารนะคะที่ทำให้เราได้มีเรื่องมาเมาส์มอยพูดนั่นพูดนี่ทำให้ผู้ชมไม่เบื่อนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ามาเล่าให้ฟังกัน เขาคงจะไม่เบื่อนะพี่ว่า
ไม่เบื่อไม่เบื่อนะค่ะและอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการเมาส์มอยหัวหินค่ะทางช่องไหนคะ
เมาส์มอยหัวหินค่ะ ช่อง 22 GTV ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา 6 โมงเช้าถึง 8 โมงค่ะ 5 โมงถึง
จ้ะ
2 ทุ่มค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลย
ค่ะ
ส่งคุณเข้านอนวันนี้แซนตี้สวยๆจะมาส่งคุณเข้านอนนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะคะก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าดูเยอะที่สุด เรามีแฟนคลับชาวต่างชาติด้วย
เรามี FC ด้วย
ใช่แล้วนะคะ ขอบคุณที่จองกันได้นะคะ
ค่ะและอย่าลืมนะคะเป็นมากกว่าการดูทีวี
ค่ะ เพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราเจียนตึงเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ
เจียนตึงเคเบิลทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เม้าท์มอยหัวหิน